เอาละครับ สวัสดีครับ LazyCut ครับผม กลับพบกันอีกแล้วกับ War Thunder นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จะมาสรุปอีเวนต์ Legend of Victory นะครับ เป็นอีเวนต์ เอ่อของ Victory Day ประจำปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ของรางวัลใหญ่ก็จะเป็น ที สามสี่ แปดสิบห้า Partisan นะครับ เป็นรถถัง rank สามพรีเมียมนะครับ รถถังกลางของโซเวียต เป็นอีเวนต์เก็บดาวอีกแล้วครับนะ โดยกิจกรรมจะเริ่มวันที่ แปด พฤษภาคมนะครับ หกโมงเย็น ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม หกโมงเย็นครับ ให้เวลา สอง วันนะครับ ต่อ หนึ่ง ดาว เก็บ สามหมื่นห้าพัน แต้มใส่ หนึ่ง ดาวนะครับ ในโหมดรถถัง เอ บี อาร์ บี เอส บี ได้หมดเลย แรงสามขึ้นไป แล้วก็ต้องเก็บให้ครบทั้งหมด หก ดาวนะครับ เพื่อที่จะได้รับรางวัลใหญ่นะครับ เป็นคูปอง ที สามสี่ แปดสิบห้า Partisan นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับ หากใครที่กำลังจะเอาของรางวัลขึ้นไปขายบนตลาดนะครับ ให้เก็บแต้มกิจกรรมนะครับ รวมทั้งหมดนะตลอดเวลากิจกรรม ให้ถึง ห้าแสน แต้มครับ เพื่อรับคูปองอัปเกรดตัวสีม่วง เอาของรางวัลอย่าง ที สามสี่ คันนี้ขึ้นไปขายบนตลาดได้นะครับ นะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ เป็นกิจกรรม Victory Day ที่มาทุกปีนะครับ อย่างปีก่อนก็แจกเป็น ไอ เอส สอง ใช่ไหม ปีก่อนๆนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดครับ ใครสนใจก็เก็บไว้ได้เลยครับ ที สามสี่ แปดห้า คันนี้เป็นน่าจะเป็นรถแรกคันหนึ่งเลย มาพร้อมกับลายพรางพิเศษด้วยสวยมากๆเลยนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกิจกรรม เอ่อ Legend of Victory Day นะครับนะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วย ผมจะมาไลฟ์ War Thunder นะครับ ทุกวันพุธและวันเสาร์สองทุ่มเป็นต้นไปนะครับ อย่าลืมมาพูดคุยกันได้นะครับ กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ